จบตออกขาวๆนี่เมนตุวลาวันดาลวกแล้วเดีกลาบสวัยดีพี่น้องป,ป้องปายมาพอกกันอีกแล้วน้องกับซองวันิดาพาแซ่บ หลังจากที่หางหายไปดนพี่น้องเลยแต่ปีใหม่มาไม่ตายพี่น้องไม่ตายแล้วก็ขนสรงคปน,นปิดนาอแล้วก็ลินบุญปีใหม่เนี่ยสบายดีปีใหม่เดอ้อโบสคูสุคนวันนี้ได้ไม้ไมมาแล้วขวงสองเลยอนี้มวันนี้เข่ากล้องคนเดียวพี่น้องเลยบาเคนบ่ได้เข้านําอยู่หน้าบ้านืันนี้บ่ได้ไปกินหลังบ้านเลยอากาศเย็นอยู่เลยกินหน้าบ้านกันได้สาววนีดาได้บ่าเต ลินพี่ไม้ลายคิดอยากซอยจุเนาะเลยแต่ว่าได้ต่เครื่องนานมันมาหน่อแบบสบายนางนะกับอย่างดอกจอกมันพี่น้องได้ตัวดิฟกับตัวซุกอันนี้ทางนี้จะเป็นพักส่วนดิฟพี่น้องอันนี้จะเป็นซุกพาซอยมาเรียบร้อยละไนนมาพี่น้องกินข้าวยำเทียงนกันเติมเคียงท่านก็มีจะมีหมักแข้ง พักมัตูมใบมักอกพักบัวหอมป้อมหอมเสริมมันพักหอมเปีะแต่พักติ้วมีหลายยู่พักกระโดนเนี่ยเย็ปรยุส่สวนเขาเองพี่น้องเลยอ้าจ้าอะไะชอบหาบวงกันัะเจียวเพียเขาแล้วเรากำนําลายแต่เข็มคนค่ะขนาดหมาแบบหลูมจักหน่อยมาเนี้ใส่เจอบ <laughs> ผมอำนำคุณโอตัวค่ะติ๊ติ๊กข่าวใหญ่ว่ามันติ๊ข้าน้อยเปล่าองม,มินดำกันยังนำมาอย่าได้พี่น้องเลยมักเจ็บแซ่บก็สาววันนีด้ด่าพี่น้องเลยยังได้ยินเสียงวนเซลอ์นรถดเนี่ยเดือจังหน่อยกายทางลองมึงต่อสู้กันจังบาคำแรก กึ้นฮอดพีชิดนฮอดน้องคือเก่าเว้ยเจอะนนนก่ะเพราะฮอมปีอันนี้ต้องเัลซอยนะตดิบ พันพันสบายนางคุยปาต่า อืม <c oughs> อืมจ้ายสดคะขนาดแจ่วนสามวันวนยาเฮ็ดเองสูตรเก่าสูตรเดิมมาแหละอย่าลืมใส่หัว้าน้ำสูตรสาวันนิดานะ ไม่ประกอบอ่อน วันนี้เอาแบบเครื่องในล,วนล,วนล้วนๆเลยพี่น้องบ่อเนื้บอบ่อซีน สาวนิดาก็กราบขอให้ผู้เพลทน่ม่กินซีนบม่ก,กินนิบบ,บอกบกินดิบบอก,กินเนื้อเนอะกราบขอโทษขออภัยหลายๆบึ่งเ,เพื่ลิดเพลินนะพี่น้องเดอ้อ <c oughs> สาวนิดานี่ยจะเว่าตำหน้าตำหลังเล่เบียรคอรเไยเน,นาะ <c oughs> คนได้กินแล,ล้วกะ อืชรเหรอขนาดยังมาทำในการลุกโดดใส่มันเพชรเมร์เพิ่นคือเพชรผักใช่ไหมเนาะยมนพักกระดูน เลีอ้องเลยสบายนางสาวัญญาม,มาขาักเลยสบายนางในะบมะตูม บาเคนยังแขวบดีอยู่ยังข่าวนำมาได้พี่น้องยังหย่มาได้เอิ uh ้น huh. อ่อนกำลังปุ่งพี่น้องเลย เดียบอาอยุส่วนต้มบริบแหละเหนเียหเหนียวนิดนึง,นง,นง,นงตัวดีบกับซุปพันปุ่นเงี้ยนั้น ันกินซอยจุบบดายแลมพักจนล้นพักจนล้นถาสาวนันฮีดานมากาักพัก ฝันฝันกบหน่อพะหอมเปพันพัน

เหยมั้เผ็ดแล้วเผ็ดขักแล้วน้ำ <c oughs> เผ็ดน้ำหมองเนาะโอ้โวจวดล่ะ ມັນແມ່ນເບິ່ງຫຍັງໂຕຍ່ອງຫັ້ນແຫຼະເຮົາຊອຍອອກກັບຕະເຄຶກດກຈແ 要不然，没有。 รสทักปัญญาสมจอย,ยากชาววันนี้ดาไม่ได้เอาคลิปลงเข่าสองอาทิตย์ไปแล้วเกือบสามอาทิตย์แล้วลินบุญพหม่หลายโพสลินจตเตืนเดือน แต่ที่เจ็ดที่แปดลงเซคอมเอรคอมือ,อ,เ,มอเป็นหัวทีเช้าไปอันนี้สิไ <c oughs> ปลวกซึมลวกให้มันสุ่ให้หลังกินหลังกล้องกินเป็นโมกินดีบอะไร มาคำสุดท้ายได้พี่น้องส่งท้ายจวดคักแทบครับสนใจรอสนใจยากจุใจขักแล้วซอยจุจุจุเนวมากอีกจุสบายนางเนะตรงตลาดซาวนี่ว่า สีทันอยูบอ่บ่านหวังบริสังผ่นไว้ไายัางยังทัน,นเฉยพี่น้องก็ได้อึงมาพรอมแต่อึงมันถ่ายคลิปต่อไปนะมาฮอนนี่กะขอ,ขอบคุณขอบใจที่ให้เกียรติเขามาติดตามสาววานิดาแต่ต้น,นคลิปจนท้ายคลิปเนาะขอฝากคลิปช่องวานิดาพาแซบไว้ในอ้มอกอมใจพี่น้องในเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาววานิดาในเด้อให เป็นกำลังแห่งใจให้สาวนิดาเห็ดคลิปต่อโตไปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกสำหรับคลิปนี้พ่อสน,นิก่อนสบายดีพ่อกันใหม่ในคลิปหนะ้าบ๊ายบาย